มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าพี่น้องจ้า คุ้มบ่คุ้มก็มาเบิ่งเอาเด้อจ้าพี่น้องจ้า มาพี่น้องมื้อนี้สาวปลาสิพามาจัดหนักจัดเต็มร้านในตำนานนะจ้า <laughs> ร้านนี้ก็อยู่ไกลคือเก่าจ้ะแต่ว่าสาวปลาก็มาจัดเป็นรอบที่สามละจ้า ให้เดากันจ้าพี่น้องจ้าว่าร้านใดจ้า เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็สิฮู้แล้วล่ะจ้าว่าร้านใดเนาะจ้าพี่น้องจ้า เอ้ามื้อนี้ลุงลุงพามาเล่นทะเลเนาะจ้ะลุงลุงลงมากรุงเทพเนาะจ้ะเพิ่นก็เลยมาหับเอาเพิ่นสิพาไปเที่ยวทะเลเนาะจ้ะจะพาไปตลาดนาเกลือเนาะไปซื้อของทะเลมาฝากอียาบดกันว่าซั่นว่า อีลุงลุงว่าปลาร้านนั้นแซ่บบ่ร้านที่ปลาไปกินนั่นบุฟเฟ่กับอันกับอียาน่ะแหมว่าซั่นว่าพี่น้องว่าสาวปลาบอกว่า เด็ดมากร้านนี้คือเด็ดมากสดจริง เบิ่งติล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าสดบ่สดอุ้ยเบิ่งดูปลาหมึกกันจ้าเพราะอยากเต้นดงๆออกมาหาสาวปลาละเตอจ้ะพี่น้อง หอยนางรมเพิ่นก็สิมีเป็นแบบแกะกับแบบบ่แกะเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งไข่หมึกฉ่ำๆกันเลยจ้าท้องแซลมงแซลมอนมีเบิดจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งติล่ะจ้ะพี่น้อง ปูมาเต้นดึบๆๆๆอยู่จ้ะพี่น้อง โอ้ย อันนี้ก็คือจัดมารอบแรกแบบเบาๆซอฟต์ๆเบาสาวปลาเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเอ้ามื้อนี้ลุงลุงได้จ้ะสิเป็นคนย่างสู่กิน <laughs> สาวปลาก็ยากยากอีหลีเด้จ้ะพี่น้องมื้อนี้ยากจนว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเจ้าของเพราะเป็นตู่เป็นตาพี่น้องจ้าน้องเปียโนน้อยก็จักเป็นหยังเขียวเขียวงี่เง่างอแงเอาแต่ใจเจ้าของแม่จ้ะพี่น้อง เอ้า มาจ้ะพี่น้องจ้าระหว่างที่รอกุ้งสุกเนาะจ้ะสาวปลาขออนุญาตกินไข่หมึกฉ่ำๆจ้า เอาไข่หมึกมาสองจานเจ้าของจัดไปจานหนึ่งผู้เดียวเนาะจ้ะพี่น้องจ้าถ้าแม่นซื้อกินก็สิร้อยกว่าบาทพุ่นละจ้ะพี่น้องจ้าตามด้วยหอยนางรมจ้า หอยนางรมนี่ได้หลายกว่าร้อยหนึ่งพุ่นเด้จ้ะพี่น้องโอ้ยเบิ่งจัดมาแบบอู้ยพี่น้องจ๋าโมมเขาค้ำบักใหญ่ๆเลยจ้าสดเข้าไปนี่โอ้ยหวานฉ่ำมาก พี่น้องจ๋าถ้าซื้อบักแบบสามกระปุกร้อยนั่นพี่น้องบ่ได้เครื่องนี่ซ้ำจ้ะพี่น้อง อันนี้สาวปลาตักมาแบบตักมาเผื่อคนอื่นด้วยเนาะจ้ะแต่ว่ากินไปกินมาจ้าเจ้าของกินเบิดผู้เดียวจ้ะ ก็เลยว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวเพิ่นอยากเพิ่นก็ให้เพิ่นไปตักเองเนาะจ้ะ <laughs> เดี๋ยวพออิ่มมากก็สิมาหนิงกันอีกนะจ้ะว่าผู้นั้นผู้นี้ตักมาเอ้าสาวปลาตักมาก็รับผิดชอบไปเองจ้ะพี่น้องจ้าอ้าวเบิ่งย่างว่าคันเบิดอยู่จ้าลุงเกิดก็อาจิวไปเอากุ้งมาอีกแล้วจ้า พี่น้องจ้าเบิ่งกุ้งยั่วๆกันเลยจ้า แต่ว่ามื้อนี้เนาะจ้ะ <laughs> ต้องขอบพระคุณลุงลุงอีหลีจ้ะลุงก็คือย่างฉ่ำมากเป็นแผนกย่างอีหลีจ้ะเบิ่งเบิ่งติละจ้าพี่น้องจ้าสาวปลากินจนว่าลืมถ่ายจ้ะกินเบิดจานหนึ่งแกะกุ้งไว้จานหนึ่งพูนโบกโกกอ่ะพี่น้องเบิ่งเปลือกมันติละจ้า <laughs> ลืมถ่ายคลิปจ้ะน้องเป็นน้องหน่อยก็งอแงคักจักเป็นอีหยังลูกกับมื้อนี้ก็โอ้ยจะแม่นบ่เป็นใจให้จ้ะพี่น้อง มาจัดไปจานที่สองจ้า จานที่สองก็ไม่ได้แพ้จากจานที่หนึ่งนะจ๊ะ กุ้งก็คือสดจริงเนื้อแน่นโอ้ย กุ้งร้านนี่คือรู้สึกว่ากินแล้วมันสิเป็นหัวแก้วเนาะจ้ะกุ้งแซ่บสาวปลามากินกุ้งที่มันเป็นหัวแก้วจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้าแต่ว่าถามว่าตัวใหญ่เท่าร้านอื่นที่สาวปลาเคยกินผ่านๆมาไหมบ่ใหญ่ซ้ำจ้ะพี่น้องจ้าแต่ว่าสดจริงจ้ะร้านนี้เพิ่นเฮ็ดถึงทำถึงจริงๆเนาะจ้ะก็คือทำถึงของทุกอย่างมีแต่สดๆเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้าผู้ใดเคยกินร้านนี้คอมเมนต์มาบวกหนึ่งให้สาวปลาแหน่จ้ะว่ามันเลิศอีหลีจ้ะพี่น้องจ้าแต่หอยจอบนี่ก็เอามาสิบสองหน่วยเนาะจ้ะไปเบิ่งอยู่ตลาดนาเกลือสิบสองหน่วยก็คือสี่ร้อยแปดสิบบาทแล้วจ้าหน่วยละสี่สิบบาทเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่นขายแต่ว่าเราก็คือมากินแบบเป็นบุฟเฟ่ต์นะจ๊ะพี่น้องอุ้ยคุ้มบ่คุ้มละจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปลาลืมถ่ายคลิปมาสู่พี่ตอนน้องอีหลีจ้ะพี่น้องเป็นคลิปแบบบ่ได้จัดหนักจัดเต็มแต่ก็เบิ่งร่องรอยสาวปลากินผู้เดียวได้ซ้ำนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้าพี่พนักงานสิมาเก็บบ่อยเพิ่นเก็บจ้าอยากรู้ว่าเจ้าของกินเบิดหลายปานใดเอ้าตอนนี้ทุกคนก็เริ่มมองหน้ากันแล้วจ้าจานสุดท้ายจ้ะพี่น้องจ้าแบ่งโตกันแล้วจ้ะพี่น้องสู้คักหลายจ้ะพี่น้องมื้อนี้โอ้ย